เพื่อนเพื่อนคนไหนอยากทำเมนูหรอยๆแต่ไม่ยุ่งยากต้องจัดเมนูนี้เลยค่ะ ข้าวราดหมูสามชั้นทอดกระเทียม สูตรนี้ซอสเข้มข้นเข้าเนื้อหอมกระเทียม ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่หรอยติดใจยกบ้านแน่นอนค่ะ วัตถุดิบก็มีไม่กี่อย่างมีแค่หมูสามชั้นแล้วก็กระเทียมสับใส่หมูสามชั้นลงไปในกระทะที่ร้อนๆเลยนะคะ จากนั้นก็ผัดไปเรื่อยๆ สูตรนี้จะไม่มีการทอดหมูเลยนะคะ แต่แอนจะใช้วิธีการผัดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันในตัวหมูจะออกมา พอหมูสุกก็ใส่กระเทียมสับลงไปเลยค่ะ ที่ใส่กระเทียมลงไปทีหลังเพราะว่าจะใช้น้ำมันในตัวหมูในการผัดกระเทียม ก็จะทำให้กระเทียมของเราไม่ไหม้ด้วยนะคะ ปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะผงปรุงรสปลายช้อนชาน้ำตาลทราย1ช้อนชาซีอิ๊วดำหวานลงไปนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ จากนั้นก็ผัดซอสทุกอย่างให้เข้ากันกับตัวหมูเลยค่ะ แอนก็จะผัดไปเรื่อยๆจนน้ำมันในหมูสามชั้นออกมาแบบนี้เลยค่ะ ยิ่งผัดไปแบบนี้นะคะ ก็เหมือนการเราทอดหมูไปในตัวเลยค่ะ กลิ่นกระเทียมกลิ่นซอสนี่คือหอมมากๆค่ะเพื่อนๆพอหมูสามชั้นแห้งดีแบบนี้แล้วแอนก็จะใส่กระเทียมเจียวลงไปอีกครั้ง กระเทียมเจียวจะทำให้หมูทอดกระเทียมของเรายิ่งหอมแบบสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆรับประกันความร่อยเลยค่ะเพื่อนๆผัดเข้ากันดีแล้วก็เอาไปราดข้าวสวยร้อนๆของเรากันเลยดีกว่า
สูตรข้าวราดหมูกระเทียมแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรแบบแห้งแต่ว่าเข้มข้นซอสมากๆค่ะเพื่อนๆแล้วก็หอมกระเทียมแบบสุดๆเลย ตักราดข้าวแล้วก็จะตกแต่งด้วยผักชีเพื่อเพิ่มความสวยงาม อดใจไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆน่าทานมากๆหวานแล้วก็ต้องชิมกันเลยค่ะ มาค่ะมาค่ะเพื่อนๆมาร่อยจังหู้ด้วยกันค่ะ